สวัสดีครับ กลับมาติดตามเรื่องสำคัญกันต่อนะครับ เรื่องการเจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียว คือเหมือนจะเริ่มต้นได้ดีนะครับ ตอนทีมไทยนำโดยท่านรัฐมนตรีคลัง คุณพิชัยชุณหวชิระ บินไปคุยถึงที่สหรัฐเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ดูมีความหวังกันพอสมควร
ครับ แต่แล้วข่าวก็เงียบไปพักใหญ่ๆเลย จนล่าสุดก็มีคำชี้แจงออกมาว่ายังตกลงกันไม่ได้
อือฮึ
วันนี้เราจะมาลองคุยข้อมูลกันดูครับว่าเบื้องหลังจริงๆทำไมดีลนี้ถึงยังไม่จบในการคุยรอบแรก
ค่ะ มาลองไล่เรียงกันดู
ถ้าดูจากการเตรียมตัวตอนเดินทางไปสหรัฐเนี่ย ทีมไทยก็ดูเตรียมตัวไปดีนะครับ มีการเข้าพบหลายฝ่ายมาก
ใช่ค่ะ ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเลย
ครับ ทั้ง USTR หรือสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ ที่เป็นตัวหลักในการเจรจาของเขา แล้วก็มีกระทรวงการคลังสหรัฐด้วย
อือฮึแล้วก็ยังไปคุยกับภาคเอกชนฝั่งอเมริกันอีก
ครับผม
ซึ่งจริงๆ ท่าทีของไทยที่แบบเตรียมข้อมูลเตรียมข้อเสนอไปคุยอย่างจริงจังเนี่ย ทางสหรัฐเขาก็ชื่นชมนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าการเจรจารอบแรก ส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นแค่การเปิดประเด็นทำความเข้าใจกันมากกว่า อย่างที่นักวิเคราะห์หลายคนเขาก็มองไว้นะคะ
เหมือนเป็นการทำความรู้จักกันก่อนว่างั้นเถอะ
คล้ายๆแบบนั้นค่ะ เหมือนกรณีเวียดนามไงคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยกว่าจะลงตัวได้
ครับผม
เพราะงั้นการที่รอบแรกยังไม่มีข้อสรุปทันทีเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ
ผลก็เลยออกมาว่าทีมไทยต้องกลับมาก่อน มาทำการบ้านเพิ่ม
ใช่ค่ะ ต้องกลับมาหากรอบ หาแนวทางที่มันทุกฝ่ายยอมรับได้จริง ๆ ที่เขาเรียกว่าวินวินนะคะ
แล้วก็ต้องเป็นข้อตกลงที่มันยั่งยืนด้วยใช้ได้จริงในระยะยาว
ถูกต้องค่ะ ทีนี้จุดที่ทำให้การเจรจามันซับซ้อนหรือที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ย มีรายงานออกมานะคะว่าสหรัฐเขาพยายามจะใช้สิ่งที่เรียกว่าโมเดลเวียดนามเป็นแนวทาง
โมเดลเวียดนาม อันนี้คือยังไงครับ
คือทางสหรัฐอยากให้ไทยยอมรับสินค้านำเข้าจากสหรัฐเกือบทั้งหมดเลย โดยที่ไทยต้องไม่เก็บภาษี หรือก็คือภาษี0%นะคะ
มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หนักมาก
โดยเฉพาะถ้ากระทบกับภาคเกษตร หรืออุตสาหกรรมในบ้านเรานี่น่าจะเรื่องใหญ่เลย
ใช่เลยค่ะ จุดนี้เป็นประเด็นหลักเลย แล้วก็มีประเด็นย่อยอื่น ๆ อีกนะคะ ที่ทำให้ตกลงกันยาก
มีอะไรอีกบ้างครับ
นอกเหนือเรื่องภาษี 0%ที่เป็นภาพรวมใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องการเปิดเสรีสินค้าบางรายการที่เจาะจงลงไปอีก โดยเฉพาะสินค้าเกษตรบางตัว แล้วก็มีตัวที่อ่อนไหวมากๆเลย คือเนื้อหมู
อ๋อ เรื่องหมู
ใช่ค่ะ เพราะมันไปเกี่ยวพันกับประเด็นเรื่องสารเร่งเนื้อแดงหรือแรคโทปาไมด์
ที่บ้านเรายังไม่ยอมรับใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือสหรัฐเขาอนุญาตให้ใช้ได้ แต่กฎหมายไทยเรายังไม่อนุญาตให้ใช้ในการเลี้ยงหมูในประเทศ แล้วก็นำเข้าด้วย
ครับผม
เรื่องนี้เป็นจุดยืนที่ไทยเราชัดเจนมาตลอด แล้วก็ยืนกรานมานานมากแล้วค่ะ มันเลยเป็นอีกปมที่ต้องคลี่คลายกัน
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้าเทียบกับกรณีเวียดนามที่ว่าเนี่ย เขาแลกเปลี่ยนกันยังไง พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ของเวียดนามนะคะ ข้อตกลงคร่าวๆก็คือ
เวียดนามยอมให้สินค้าสหรัฐหลายรายการเลยโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรม สามารถเข้าประเทศเขาได้แบบภาษี 0%
อือฮึ
แลกกับการที่สินค้าจากเวียดนามที่ส่งไปขายที่สหรัฐเนี่ยจะถูกเก็บภาษีในอัตราประมาณ 20%ค่ะ
อ๋อ แลกกันแบบนี้ นี่เองสินะครับที่ทำให้ภาคเอกชนไทยเรากังวลกันมาก
ใช่เลยค่ะ เพราะขนาดโมเดลเวียดนามที่ว่ายอมเปิดตลาดแลกกับภาษี 20%เนี่ย พอมามองในบริบทไทยมันก็ยังดูจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ทำไมถึงไม่เหมาะครับ
ทางสภาอุตสาหกรรมเขาก็สะท้อนความกังวลนี้นะคะว่าถ้าไทยต้องไปยอมรับเงื่อนไขคล้ายๆเวียดนาม หรือถ้าแย่กว่านั้นอีก เช่น มีข่าวลือออกมาว่าจะโดนภาษีสูงถึง 36%อะไรแบบเนี้ย
โห 36%เลย
ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ ความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยเราจะหายไปเยอะมาก
เพราะอะไรครับ
เพราะต้องไม่ลืมนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยต้นทุนการผลิตสินค้าของเราสูงกว่าเวียดนามอยู่แล้ว ประมาณ 5-10%โดยเฉลี่ย
อ๋อ ครับครับ
การที่เราจะต้องไปโดนภาษีสูงกว่าเวียดนามอีกเนี่ย มันเหมือนโดนซ้ำเติมเข้าไปอีกนะคะ การแข่งขันมันจะยิ่งยากขึ้นไปใหญ่
เข้าใจเลยครับ พอเจอโจทย์ยากแบบนี้แล้วทางทีมเจรจาของไทยเราพอมีแนวทาง หรือกลยุทธ์ต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็คงต้องกลับมาทำการบ้านกันหนักเลยค่ะ อาจจะต้องไปดูว่ามีจุดอื่นที่เราพอจะแลกเปลี่ยนได้ไหม
เช่น
เช่น อาจจะยอมนำเข้าสินค้าสหรัฐในบางกลุ่ม ที่ไม่กระทบอุตสาหกรรมหลัก หรือภาคเกษตรที่อ่อนไหวของเรามากนัก หรืออาจจะเป็นสินค้าที่เข้ามาแล้วช่วยเสริมประสิทธิภาพการผลิตของเราได้ เช่นพวกเทคโนโลยีบางอย่าง หรือสินค้าเกษตรบางตัวที่ไม่ติดปัญหาเรื่องกฎระเบียบหรือเรื่องสารปนเปื้อนอย่างที่ว่านะคะ
ครับ ก็ต้องหาจุดสมดุลใหม่
ใช่ค่ะ ต้องหาจุดที่มันพอจะไปกันได้ แต่ในระหว่างนี้นะคะ ภาครัฐโดยเฉพาะกระทรวงการคลังก็เหมือนจะเตรียมแผนสำรองไว้เหมือนกัน
อ๋อ มีแผนสำรองด้วย
ค่ะ มีการส่งสัญญาณออกมาว่าจะมีการกันงบประมาณส่วนหนึ่งไว้น่าจะราวๆ10,000 ล้านบาทจากงบกลางปี 68
ครับผม
เพื่อเตรียมไว้ช่วยเหลือผู้ส่งออก หากสุดท้ายแล้วมันเกิดผลกระทบขึ้นมาจริง ๆ จากการเจรจาครั้งนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมรับมือไว้ระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ สรุปแล้วการเจรจารอบนี้ก็คือยังไม่บรรลุผล เพราะเงื่อนไขสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องภาษีนำเข้า 0%กับเรื่องเปิดเสรีสินค้าเกษตรบางตัวเนี่ย มันยังเป็นจุดที่ไทยเรายอมรับได้ยากจริง
อืมเพราะผลกระทบต่อภาคการผลิตในประเทศมันค่อนข้างสูง
ๆ ใช่ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อเป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ คือข้อตกลงที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์หรือวินวินอย่างที่ว่า แต่เงื่อนไขตั้งต้นที่ทางสหรัฐยื่นมามันยังดูไม่ค่อยสมดุลในมุมมองของไทยเท่าไหร่
ครับ
คำถามคือ แล้วจุดสมดุลใหม่ที่ทั้งสองฝ่ายจะโอเคด้วยกันจริง ๆ เนี่ย มันควรจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน อะไรคือสิ่งที่แต่ละฝ่ายพอจะยอมถอยให้กันได้บ้าง เพื่อให้การค้ามันเดินหน้าต่อไปได้จริงๆ
นั่นสินะครับ
อันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทีมเจรจาไทยต้องกลับไปขบคิดอย่างหนักเลยค่ะสำหรับการหารือในรอบต่อๆไป